ก็กราบสวัสดีน้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันนะครับผมเราเนี้ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งคราวนี้ผมที่ผมพามารับกันก็คือหมวกจุ๊บปะจุ๊บอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกได้กันทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน ชิ้นนะครับผมและตอนนี้เนี่ยของออกไปเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map จุ๊บปะจุ๊บสเก็ตนั่นเองครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้ของเรานั้นเพื่อนใครที่เข้ามาถึงตรงนี้นะผมอ่ะกดคำว่า play ไปก่อนนะครับผม อ่ะพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะผม quest วันนี้เนี่ยมันอาจจะแบบสุ่มดวงนิดนึงนั้นเพื่อนใครโชคดีเนี่ยเจอห้องไวก็รับของไวนั้นเพื่อนนี่เลยครับผม quest ของเรานั้นเพื่อนไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เพื่อนวิ่งเข้าวงนะผมอ่ะวงตรงนี้นะให้เพื่อนกระโดดหลังป้ายมานะผมอ่ะเสร็จแล้วให้เพื่อนวิ่งไปหาวงสีแดงนั้นเพื่อนนี่ครับผมวงสีแดงตรงนี้นั้นเพื่อนอ่านี่เลยแล้วก็ใครที่ถึงตรงนี้เนี่ยแล้วมันไม่มีเลขขึ้นอย่างนี้เนี่ยอันนี้เพื่อนๆไปลองหาเซิร์ฟอื่นได้เลยนั้นเพื่อนเพราะคนไหนที่รับของชิ้นนี้เนี่ยเลขตรงนี้นะเพื่อนมันจะนับถอยหลังจนเหลือศูนย์นั้นเพื่อนเสร็จแล้วมันจะมีปุ่มให้เพื่อนกดเคลมกันนั่นเองนะผมอย่างห้องนี้ไม่มีใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายห้องละกันนั้นเพื่อนอ่ะอันนี้ก็เป็นรอบที่สองนั้นเพื่อนเมื่อกี้เนี่ยผมเอาตัวหลักมาทำใช่ไหมห้องเดียวผมเจอเลยมาเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้มีหรือเปล่านั้นเพื่อนรอบที่สองของเรา ปึ๊บ อืมทำไมไม่มีเวลานับเลยล่ะไม่มีอันนี้ก็เหมือนเดิมนั้นเพื่อนถ้าไม่มีเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องรอนะผมไปหาห้องอื่นได้เลยนะครับอ่ะอันนี้รอบที่สามอืมเวลาไม่เดินเลย ดวงไม่ดีเลยอ่ะผมเดี๋ยวผมอีกรอบนึงขอไปลองในห้อง V แล้วกันนั้นเพื่อน อ่ะห้อง วี ไอ พี อันนี้ผมสมัครเปิดห้องแบบใหม่มาเลยนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าห้อง วี ไอ พี ของเราจะได้หรือเปล่านั้นเพื่อน ได้เถอะขี้เกียจวนหาหลายรอบนั้นเพื่อนไม่ใช่อะไรนะ เชิบเชิบเชิบ ปั๊บนี่ครับผมนี่คนไหนที่เข้ามาแล้วมีเวลานับถอยหลังอย่างนั้นเพื่อนน่าจะได้นะรอบนี้น่าจะได้แล้วเพราะปกติห้องธรรมดามันไม่มีเวลานับใช่ไหมล่ะอันนี้มันมีเวลานับมาเดี๋ยวมาดูกันหนึ่งศูนย์ปั๊บอ่าแค่นี้เลยนั้นเพื่อนก็ไปลองสูตรนี้ก็ได้นะผมสูตรห้อง V นั้นเพื่อนใครที่หาห้องธรรมดาไม่เจอเวลานับถอยหลังนะผมอ่ะแล้วมันขึ้นอย่างนี้เพื่อนๆก็สามารถกดเคลมตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเคลมไป เรียบร้อยของฟรีง่ายๆเลยนั้นเพื่อนใครที่เห็นคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมรีบเข้าไปรับกันนะผมคืนวันศุกร์น่าจะยังไม่นอนกันนะอ่ะเสร็จแล้วเหมือนเดิมแล้วกันนะเพื่อนขออนุญาตออกไปดูเลขสักนิดนึงว่าเราเนี่ยได้เลขที่อะไรแล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนหมวกนั่นเองนั้นเพื่อนอันนี้เลยครับผมหมวกสีแดงนะปึ๊บอ่า หมวกจุ๊บปะจุ๊บอ่ะดูเลขครับผม เลขที่ออกก็คือก็คือโอเคครับผมหนึ่งเก้าสองเจ็ดนั้นเพื่อนก็เท่ากับว่าของเนี่ยยังเหลืออีกประมาณ สองหมื่นห้าพัน ชิ้นนะผมใครที่เห็นคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมรีบไปทำกันนะผมก่อนเขาจะแก้บั๊กนั้นเพื่อนผมไม่รู้ว่ามันคือบั๊กหรือเปล่านะถ้ายังไงเนี่ยใครเห็นคลิปนี้ยังไงก็รีบเข้าไปทำกันไว้ก่อนนะครับผมเผื่อเขาแก้นะครับเอาแล้วผมสำหรับวันนี้นั้นเพื่อนเพื่อนคนไหนที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมและเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนไปรับเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ